ค่ะวันนี้ก็จะมาต่อกับคลิปที่2ของเราก็จะเป็น EP 2นะ ต่อไปถ้าเราทำเสร็จแล้ว
อ่ะดื่มกาแฟไหม
เราก็จะปิดเส้นสีแดงเลยนะทุกคน
ปิดให้หมดเลยนะคะ
เอาแป้งรูที่เหลือมาปิดเส้นสีแดงอย่าให้เหลือเส้นสีแดงเลยนะ ก็จะปิดเส้นสีแดง
นี่ อยากดูคลิปที่3กันด้วยนะคะ คลิปที่3นี้ก็จะเป็นเรื่องกับทำน้ำชาเล็กๆเนาะ
ใช่ทุกคนอันนี้ก็จะทำเป็นเหมือนเล่นเป็นขนมเค้กนะ
เพราะเดี๋ยวเราก็จะทำชุดที่3ให้ทุกคนเห็นเลยนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้อง
รีบทำให้ทุกคนนะ
ช่วยกันปิดสีแดงก่อนนะ
โอเคแบบช่วยกันปิดสีแดง
สีแดงกันเลย
ปิดให้มิดเลยนะ
ปิดสีแดงนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องใช้สี เราต้องใช้อันนี้ช่วยหน่อยนะ แต่อย่าลืมไปดูคลิปที่3เรื่องการทำน้ำชากันด้วยนะ คลิปที่ 3ไม่ใช่แบบเราทำคลิปที่3นะ
ใช่
แต่คือ เราจะสอนเรื่องการทำน้ำชานะ
ของฉันอะ อ๋อ อ๋อ อ๋อกาแฟของกาแฟ มันกาแฟ
อะไรแต่ทำว่าการถ่ายคลิปอยู่นะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ตามปิดให้มิดเลยนะ
คนก็จะถูให้มันเรียบๆนะ
ให้พื้นมาเรียบๆเสมอกันนะคะ
ใช่ ไม่ให้มีรอยเลย แต่ตอนนี้อยากรู้ว่าแม่เราไปไหน คือแม่เราไปซื้อ KFC ทุกคน คนนั้นอยากกิน KFC แต่พอดีไง ที่บ้านเรามีปั๊มแล้วก็เปิดใหม่นะ ก็เลยรีบไปซื้อมา แต่ยังไม่ได้กิน เพราะยังไม่มา
เรียบเลยนะ
หรือถ้าใครจะทำให้เรียบแบบเร็วที่สุดให้ทุกคนขึ้นไปเหยียบ
<laughs> มันก็จะเร็วกว่านะทุกคน
นะ ทุกคน ได้แล้วพอปิดก็จะปิดหมดเลยนะป้าต่อไปเดี๋ยวเราก็จะ ที่รีวิวก่อน นี่ทุกคนก็จะค่อยๆกดนะ มานะ
แจ็คดูสับปะรดไง
แม่ที่จะไม่ให้พาราให้อีกนะ
ออนคัทอะ
คนเราก็จะค่อยๆดึงยางออกมานะ
คนบอกแท็กอะไร
ค่อยๆดึงยางออกเลย
แล้วบอกว่าดู
นี่นะทุกคนก็จะค่อยๆดึงออกมาเลย
มีตั้งเยอะสับปะรด soy sauce broken rice jasmine rice vinegar soy sauce ไหนบอกว่าแท็กดูไง
ต้องค่อยๆ นะไม่งั้นมันอาจจะขาดจากกันได้ โอ้ทุกคนมันจะขาดมันจะขาด โอ้หลุด
แท็กพี่แท็กดูในไหนอะคะ ถามหน่อย ไหนดูพีโค้ดอะไร บอกหน่อยสิอ้อมยังหาวิธีดูไม่ได้เลย
ทุกคนมันขาด มันไม่เป็นรูปแอปเปิลเลยอ่ะ
ในแฟบมันมีพีโค้ดอะไรให้ดูด้วยเหรอว่าเจ้านี้ซื้ออะไรบ้าง
ที่ขาดมาอีกชิ้นหนึ่งอีกนะ นี่ตรงนี้สวยงามอ่ะ
สวยงามมาก
ไม่สวยเลย โอ้ยเกือบขาดทุกคน เกือบขาดอีกแล้วนะ คน นี่ ได้แล้ว ก็จะต่อกันอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวก็จะเอามาต่อกันเองนะ เพราะว่ามันไม่ได้ผล
เนี่ย Mix and Cut Needlework
ได้แล้วทุกคนแต่ตรงนี้มันขาดไป นิด
Soy sauce Broken Rice Jasmine Rice Vinegar
โอ้ยไม่มีอะไรกันดีกว่านี้แล้วมั้งเนี่ย นี่ทุกคนก็จะได้เป็นรูปแอปเปิลเลยนะ รูปแอปเปิลแบบที่เรามาต่อกันเองนะ
จาก PO ที่เราต่อยังไง
ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนรูปหัวใจแล้วก็เป็นหยักๆนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะไปลองกดกัน กดที่กดคือมันก็
อ๋อมันเป็น import ใช่ไหม
จะแบบแข็งกว่า Pop It ทุกคน กดเลย กดเลยนะ ทุกคนมันก็กดได้อยู่นะ แต่มันคือดินน้ำมันเราไม่ มันไม่กลับมาเหมือน แต่มันก็กดยากอยู่นะ ทุกคนไปลองทำกันนะ บ๊ายบาย